ด้วยนะคะ เป็นแบบแชมเปี้ยนมากๆค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ Realme อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากอยากให้ทุกคนลองกันค่ะกับซีรีส์ใหม่
สายคอนเทนต์อย่างเราเหมาะกับการถ่ายรูปด้วยอันนี้กล้องดีมาก
เออเห็นบอกว่าโดนใจมาก
โหกล้องดีมาก คือกล้องดีอยู่แล้วค่ะ ถ่ายแล้วคือสวยแน่นอน ไม่ต้องเข้าแอปอะไรเลยค่ะทุกคนก็คือสวยเลยค่ะ ถ่ายปุ๊บสวยปั๊บเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> ไม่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 แล้วก็คือถ่ายกล้องหลังเนี่ย 64 ล้านพิกเซลนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นทำคอนเทนต์ จะเป็นคลิป จะเป็นภาพนิ่งนะคะ สายคอนเทนต์ห้ามพลาดค่ะกับ Realme ตัวนี้ค่ะ
อืม
การเปิดตัววันนี้ก็อลังการสำหรับเราเลย
สีสันสดใส
ค่ะก็ถือว่า Realme ทุกครั้งเขาจะจัดเต็มอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทั้งโชว์ทั้งเขาเรียกว่าอะไรราคา
อืม
อ่
อืม
เขาจะมีราคาแบบว่าราคาที่ตั้งเอาไว้กับราคาที่เห็นแล้วต้องแบบโหคุ้มค่า
า อ่าก็คือคาดหวังไว้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วเซอร์ไพรส์แบบนี้ใช่ไหม
ราคาดีมาก ใช่ราคาดีมากค่ะ ก็ฝาก Realme ด้วยนะคะ คุณภาพดีราคานี่โหคุ้มค่ามากๆค่ะ
วันนี้ก็เอาเพลงมาโชว์อีกแล้วเดี๋ยวนี้ไปงานอีเวนต์ไหนก็คือ
ใช่วันนี้เพลงน้องใหม่มาโชว์ด้วย
จะเรียกว่าศิลปินเต็ม
เข้ากับธีมงาน
นัก
ตัวแล้ว
เลย
ร้องท่าน
จ้า
นักร้อง
หนึ่ง
เออ
ท่านหนึ่งเลย
ไม่กล้าเรียกเลยค่ะ เรียกว่านักแสดงที่มาร้องเพลงดีกว่างั้นจะโอเคกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า แต่เมื่อกี้ก็หลุดมาว่าจะมีโปร
จะมีซิงเกิลใหม่
มีเพลงเออเพิ่มอีก
มีโอ้โห มันต้องมินิอัลบั้ม
โอ้ยก็คือตั้งไว้มินิอัลบั้มต้องมี
โอ้โหข้างหลังหูเลยอะแบบหูกล้าเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหู
ตอนนี้มี ตอนนี้สองเพลงแล้วก็ยังต้องมีอีกประมาณสอง
จ้ะ ก็ต้องมี 2 เพลงอะคือตั้งใจว่าอยากจะมี4เพลงค่ะ
เพลงสองเพลงเนาะ
ตอนนี้ที่คิดไว้นะคะก็
แนวจะเปลี่ยนไปมา
เป็นแนวไหนอะคะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นอัลบั้มที่ mix มากๆค่ะ เป็นอัลบั้มที่แบบมีหลายอย่างมากค่ะ
อ่า
ก็ที่คุยเอาไว้ก็อาจจะมีสากลอีกหนึ่งแล้วมีไทยอีกหนึ่งค่ะใช่
อ่า
ก่อนจะไปเรื่องงานเพลงฝากถึงโทรศัพท์รุ่นนี้หน่อยครับวางจำหน่ายแล้วราคาอะไรยังไงก่อนครับ
อ๋อได้ ได้ ก็ฟังเพลงใหม่ที่ Realme ได้นะคะ เพราะว่าลำโพงเสียงก็ดีมากๆเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ถ่ายภาพก็ดีมาก ก็ฝาก Realme ด้วยค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ
ครับโอเคเนาะอ่ะ
โอเค เมื่อกี้ต่อนิดนึงอ่ะเพลง
อ่ะเพลงต่อหน่อยนิดนึง
อ่ะเพลงใช่ไหมคะ
อ่ะอีกสองเพลงอีกสองเพลง
ก็กำลังคิดไว้ค่ะ ว่าจะทำเพลงที่3กับเพลงที่4ค่ะ ก็ตอนนี้รู้แล้วล่ะว่าจะให้ใครทำให้ แล้วก็คุยกันไปประมาณแบบ ครึ่งหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่งก็คือการโยนคอนเซปต์แล้วก็ ลองแบบ ลองคิดทบทวนดูว่าตัวเองอยากจะทำเพลงแบบไหนแล้วก็คนที่มาทำให้ก็คือเก่งมากค่ะ
อืม
แล้วก็ตื่น
แสดงว่าเซอร์ไพรส์
เป็นทีมเดิมอีกเป็นทีมเดิมไหมคะหรือว่าเปลี่ยนแล้วอ๋อ
เต้น ไม่ค่ะ เปลี่ยนเป็นอีก2ทีมที่แบบรู้สึกว่าอยากจะทำเพลงกับพี่คนนี้จังเลยกับพี่คนนึงแล้วก็น้องคนนึงค่ะ
อืม อื
อ๋อคนใกล้ตัวไหม
ม
ใบเปล่านะ
<laughs> ไบร์ทไม่ได้เป็น produce ไง
อ๋
แต่ว่
อ่า
อ
าไบร์ทนี่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นน้องที่ให้คำปรึกษาเรื่องเพลงได้
เรื่องเพลง
เพราะอย่าง Mr. Daydream อย่างเงี้ยก็ปรึกษาไบร์ทถ่ายเรื่อง
ก็ปรึกษาไบ
อืม
ส่วนอีก2คนเนี้ก็คือใกล้ตัวหนึ่งกับอีกคนหนึ่งเป็นคนที่เราชื่นชมในผลงานอยู่แล้ว แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะกล้าที่จะ DM ไปถาม
เรา DM ไปเองเลยใช่ไหมคะอืม
DM ไปเอง DM ไปถามว่าแบบว่า อยากจะทำเพลงจังเลยอยากให้ทำเพลงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสนใจไหมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ดูไทม์ไลน์เพราะเขาน้องเขาแบบค่อนข้างจะงานแน่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็
อ่า
เหมือนจะแบบสนใจทำให้เราแล้วก็ดีใจจังอะไรเงี้ย
แสดงว่าตัวท็อปแน่เลย
อืม
ก็ต้อง top ค่ะต้อง top จริงๆต้อง top เพราะว่าทำเพลงทั้งทีเพราะว่าอย่างใหม่เองเนี่ยไม่ค่อยได้ทำเพลงอะค่ะทำทั้งทีเราก็อยากจะทำกับคนที่แบบ
เออ
เออที่เรา
ออกมาแล้วแบบว่าเราสามารถแบบบอกกับทุกคนได้ว่าเราร่วมงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งอีก2คนนี้เป็นคนที่ว้าวมากค่ะเดี๋ยวคอยดูว่าเป็นยังไง
ความสนุกสน
เมื่อไหร่คะจะได้เห็นโปรเจกต์นี้
คาดหวังว่า
น่าจะ อีกประมาณหลายก็เป็นเดือนนะ 2-3 เดือนว่างั้นได้ค่ะเพราะว่าอันนี้เพิ่งเริ่มคุยเองค่ะทุกคนเดี๋ยวมันก็จะต้องมีการคุยคอนเซปต์คุยว่าอยากจะร้องยังไง
เออ
อยากจะเต้นท่าไหน
อ่า
อ๋อแสดงว่าต้องเป็นเพลงเร็วขึ้นกว่าเดิมป่ะครับ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ติดใจชอบปะเนี่ยมากเลย
อ่
เออแต่ว่าอันนี้จะ
อ่า
า
ติดใจชอบปะเนี่ยโอ้
แต่เขาก็ชอบแล้วนะ
ย่าย่าชอบปะเนี่ย
เกินหน้ามากเลยนะ
กันหน้ากันตามาช่องแปด
เกินหน้ามากเลยนะตากล้องคนเนี้ย
ทำไมทีมตากล้องแบบว่า
เดี๋ยวนี้เขารับมุกเธอทันแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ตรงเนี้ย soft เลยนะ
อ่
เออ
ข้างหลังเนี่ย
า
เอออ่ะก็ให้รอติดเรื่องเพลงก็คือรอลุ้นรอติดตามเนาะ
รอ รอติดตามเนาะ
รอเรื่องเพลงกันต่อไปนะคะฝากด้วยค่ะ
เออ โอเคอ่ะ
อ่ะ
ล่าสุด
บี
เรื่องเรา
ค่ะใหม
พูดถึง่
ที่โพสต์เนาะออกมาปกป้องตัวเอง
ล่าสุด ไม่จบไม่สิ้น
ค่ะใกล้จะจบแล้วค่ะ
เออทำไมจู่ๆเราถึงแบบตัดสินใจ
<laughs> มันต้องจบได้แล้วค่ะ
อืม
โพสต์
ทุกคน
อืม
ขึ้นมา
มันต้องจบได้แล้วค่ะก็คือวันนั้นเนี่ยตอนเช้ามากตื่นมาก็คือรู้สึกแบบ เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ <sighs> อย่างเงี้ยทุกคน
ไม่จบ
อืม
รู้สึกแบบ
ไม่จบ
คือถอนหายใจยาวใช่ไหมใหม่
<sighs> ยาวค่ะก็รู้สึกแบบ
อืม
<sighs> นิดนึงแล้วก็รู้สึกว่า เราอยากจะข้ามผ่านเรื่องนี้ไปด้วยการที่เรารู้สึกว่าเราได้ออกมาพูดปกป้องตัวเองบ้างปกติก็จะเป็นคนที่นิ่งเฉยแบบว่านิ่งแล้วก็จะแบบให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าก่อนที่จะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ขอพิสูจน์ตัวเองนิดนึงก็แล้วกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะคือเราไม่เคยติดค้างหรืออะไรทั้งสิ้นเลยค่ะแล้วก็อย่างที่โพสต์ไปใน IG เลยว่าแบบ
อ่า
อืม
ขออนุญาตนิดนึงนะคะขอใหม่ได้พูดอะไรบ้างเพราะว่าเราก็แบบ
อืม เงียบมาตลอด
เราก็อยู่มานานละเราขอแบบ ปกป้องตัวเองแล้วก็โอเคค่ะพอปกป้องตัวเองเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำงานแล้วก็ลุยกับชีวิตต่อไปแล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ก็ขอนิดนึง
พอเราโพสต์ไปแล้วมันโล่งเลยไหมคะ
เออ feedback มันทำให้เราสบายใช่ไหม
สบายมากตัวเองสบายใจแบบสบายใจเลยค่ะแบบใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ละเราได้ออกมา
อืม
อย่างน้อยสักนิดนึงที่ได้พูดในมุมของเราที่ไม่ไปกระทบกระเทือนใครเลยนะคะแบบพูดในมุมของเราเนี่ยแหละแล้วก็อยู่ในมุมของเราเรารู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้วก็ โพสเสร็จแล้วก็โอเคเรียบร้อย
แรง support มันก็เข้ามาเยอะมากหลังจากที่ใหม่โพสต์ใหม่มันได้ติดตามได้เข้าไปอ่าน
เสียงแตก
ได้
ต่างๆไหม
ใหม่ๆแบบบางคนก็ยัง
มันก็มีสองฝ่ายอยู่
เนาะ ยังแบบไม่ move on
เออเออ
อืม
กับเรื่องที่เราออกมาพูดอ่ะ
สัก 100% น่าจะมีสัก 1% ที่เข้ามาพิมพ์แล้วก็พิมพ์แบบไม่รู้เรื่องอยู่ดี
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ในที่ใหม่อ่านไหมคะ
ก็ 1% นั้นน่ะดาวิก็คือเหมือนแบบว่า โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เราเขาเรียกว่า เราเปลี่ยนใจใครไม่ได้แล้วเราไป
อ่า
อืม
บังคับความรู้สึกใครไม่ได้ ดังนั้นก็ปล่อยไปแต่ว่า สิ่งที่เราโฟกัสจริงๆก็คือคนที่อยู่รอบข้างเราอย่าง
อ่า
อืม
เพื่อนเราพี่เราคนรู้จักเรารอบๆเราที่รู้จริงๆว่าเราเป็นยังไง
อ่า ว่ามันคืออะไรเออ
อืม
เขาก็แบบ เข้ามาให้กำลังใจโทรมาแบบอยู่เคียงข้างเราอะไรเงี้ยไม่ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว รู้สึกขอบคุณมากขอบคุณจริงๆค่ะแบบ ใหม่เห็นทุกคนเลยนะแล้วใหม่ก็จะไม่ลืมเลยว่าวันที่แบบใหม่พลาดเนี่ยมีใครอยู่ข้างๆใหม่บ้าง
ค่ะ
อืม
อย่าง
ใหม่จะจำหมดเลยแล้วก็แบบดีใจมากที่แบบ ทุกคนน่ารักกับเรา
เออ
อย่างคนที่อยู่ข้างๆเรา
จริงๆ
support ตลอดคือคุณเต๋อ
ใช่ใช่คุณเต๋อวัน้นั้นได้ฟังสัมภาษณ์พี่เต๋อไหม
โอ แน่นอน
พี่เต๋อออกมาปกป้องเรา
สุดๆไม่เคยเห็น
เออ
อืม
เวอร์ชันนี้เลย
เพราะเห็นใหม่แชร์ในลงใน
เอ
story ด้วยเนาะ
อ
พี่ๆเคยเห็นคุณลุงเวอร์ชันนี้ไหม
ที่
เออเปลี่ยนแนว
ตกใจเหมือนกันค่ะก็คือเขาเป็นคนที่รับฟัง
ปัญหาเรา
ใหม่มาตั้งแต่แบบ
คือรับรู้มานั่นแหละ
ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องมีความสุขความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
อืม
เขาก็คือคนที่รับฟังมาโดยตลอดซึ่งเราเองก็แบบ ปรึกษาเขาตลอดแล้วก็เวลาเขามีเรื่องไม่สบายใจแล้วเขาก็มาปรึกษาเราเหมือนกันเราก็จะแบบแชร์กันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไร
ค่ะ
พอเห็นบทนี้ก็คือซึ้งเลยไหมคะใหม่
เงี้ยค่ะ ซึ้งประทับใจ
เออ
<laughs> มันก็เหมือนมีคนออกมาปกป้องเราอะค่ะเวลาแบบเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
เออ
เหมือนเวลามีใครแบบเหมือนเพื่อนเราโทรมาอย่างเงี้ยสมมุติว่าแบบ
ค่ะ
พอเราโพสไอจีไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณมิวโทรมาคนแรกเงี้ย
เออ support เลยว่า
อื
ใช่
ม
ใช่ก็แบบร้องไห้โชว์มิวเลยแล้วก็แบบ
มันรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ตัวคนเดียวเนาะ
อืม
คือเราแบบคือเวลาเราเศร้าอะเราเป็นคนเก็บใช่ไหมคะเราเก็บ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  แต่เวลามีคนมาแตะไหล่เราสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
คือมันกำลังมาแต่แตะปุ๊บมาเลย
มันก็มาเลยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบ
มาเลย
แบบวันที่เนี่ยวันนี้เป็นวันที่เรารู้สึกแบบดีใจที่คนรอบข้างเรา นอกจากเขาจะแบบ ไม่ทิ้งเราไปไหนอ่ะ เขายังเข้าใจเรามากขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
แต่มันก็ไม่วายพี่เต๋อก็แต่ก็โดนดราม่ารวบไปด้วยอะไรอย่าง
แต่มันก็มีกระแสตีกลับพี่เต๋อโดนดราม่าเหมือนกัน
อย่าว่าเต๋อนะ
เงี้ย
<laughs> อย่าว่าพี่เต๋อนะ
<laughs> เออปกป้องกลับ
เออ เหมือนก็
ค่ะ
เออ
ค่อนข้างโดนดราม่ามาถล่มอะไรอย่างงี้
นิดนึงหนูเห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่เหมือนกันคนที่แบบคนที่
ได้อืม คิดตาม
คิดต่างคิดในแง่ลบอะไรเงี้ยก็เห็นอยู่ค่ะ
ที่ต่าง
ได้คุยกับลุงไหม
เออได้คุยไหมหลังจากที่แบบแก
อืม
แบบมันมีกระแสมา
แถลง อืม
หมายว่าเขาไม่มีเวลาดูอะค่ะเพราะว่า
อะไรเงี้ย อืม
อืม
เขาถ่ายซีรีส์อยู่ตอนนี้ค่ะแล้วก็แบบทำงานหนักมากเขียนบทอยู่หลายเรื่องด้วยเขาคงแบบ
ไม่มีเวลาเสพคอมเมนต์
เราว่าเราเนี่ยแหละตัวเสพเลยแต่เขาว่าไม่เสพเลยค่ะ
อืม
ใช่เขา หมายว่าเขาเวลาสิ่งที่เขาพูดอะ มันเป็นอะไรที่ในเชิงของผู้ใหญ่พูดอะค่ะ
อืม
แล้วก็แบบมันมีเหตุและผลของมันนะ
อืม
คนที่แบบ โต้แย้งหรือคอมเมนต์อะไรก็คงต้องได้แต่ปล่อยผ่าน
ก็
แต่ดาวิก็งานเข้าช่วงนี้ตลอด เนาะเกือบทุกเรื่องจะทำอะไรปิดตัว
ขยับตัวไม่ได้เรียกว่าขยับตัวไม่ได้
ใช่ ใช่ทำไงดี
เกิดเป็นดาวิก็เป็นอะไร
เนี่ยเดี๋ยวเดิน
ทำไงดี
ทำอะไรก็ผิด
ไปว่าจะเป็นดราม่าแล้ว
ทำไงดี
เออ
เออเออเออมันเกี่ยว
ทำไมทุกคนขำ
เออมันเกี่ยวกับปีชงอะไรหรือเปล่า
เขาบอกไม่ชงด้วยนะ
ไม่ชง
ไม่ชม
ไม่ชง
เดี๋ยวรอดูปีชงนะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่าอันนี้ไม่ชม
อันนี้คือขนาดไม่ชง
นี่ขนาดไม่ชง
นี่ขนาดไม่ชงนะเข้มเชียว
เออ ไม่รู้สึกยังไง
แต่ไม่มีใครหมายถึงว่าไม่มีคนแบบรอบตัวหรือหมอดูอะไรทักใช่ไหมว่ามัน
คือ
เออเป็นช่วงจังหวะ
ช่วงจังหวะอะไรหรือเปล่าของชีวิต
ก็ใหม่เคยบอกแล้วใหม่ดูดวงแล้วต้นปีไม่มีใครทักเรื่องนี้เลย
อ่
เออ
ใช่ค่ะคือที่จริงแล้วไม่ได้คิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องดวงเรื่องอะไร
า
เออ
เลยค่ะก็เกี่ยวกับว่าเป็นเรื่องของเวลามากกว่าแล้วก็เรื่องเวลาแบบ
จังหวะ
เวลาเราพลาดอะไรเงี้ยหรือเวลาเรามีความสุขมากๆมันจะมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามา
อืม
ก็คงเป็นเรื่องปกติค่ะ ก็แค่ดูกันไปแล้วก็ดูว่า แข็งแรงแล้วก็เดินหน้าทำงานต่อไปค่ะก็ยังมีละครที่
อ่ะ
on air ด้วยค่ะ
ถึงออนเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆแต่ก่อนจะไปหลายๆคนคอมเมนต์ว่าเกิดเป็นใหม่ดาวิกาทำอะไรก็ผิดรู้สึกยังไงกับคำพูดนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ ไม่จริง
เออ
ไม่จริง
เออ
เออ
มีถูกก็เยอะ
เออ
ถูกเป็นร้อยผิดหนึ่งนี่คือไม่นับ
เออ
เออ
ค่ะ
ขอเถียงเลยเนาะคำเนี้ยเนาะ
คือเรารู้สึกว่า ไม่ผิดหรอกเราไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะมันไม่โเวอร์
เออ ไม่น้อยเนาะไม่
แต่ไม่น้อยเนาะไม่น้อยไม่
ไม่น้อยเนาะ
ตอน
อะไร
ไม่หน่อยไม่หน่อย
เออตอนนี้ รู้สึกปรับตัวเองได้เยอะไหม
เข้มแข็งมากเลยค่ะตอนนี้เข้มแข็งมากแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ได้โพสต์
ก็คือปลดล็อกไปเลย
ปกป้องตัวเองไปก็คือปลดล็อกเลยว่าแบบว่าโอเคเราก็ได้บอกไปแล้วว่า
อ่า
สิ่งที่เราอยากจะพูดมีไปหมดแล้วอะค่ะก็ปลดล็อกมากๆค่ะ
เออ แล้วเลือกเสพสื่อตอนนี้ยังเลือกอยู่ไหมแบบ
ตกลง ก็เส
ที่ใหม่เคยบอกไว้
พอยู่ค่ะเสพแต่เข้มแข็งมากแล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าแบบ
แต่เข้มแข็ง เสพแบบเข้มแข็ง
เสพสื่อแล้วพูดให้สุด
รู้สึกเสพแบบเข้มแข็ง
เสพแบบเข้ม
อ่าอ่า
เสพแบบเข้ม
พูดให้สุด
แข็ง
แข็งเสพแบบมีสติแล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าโอ้พอเห็นอันนี้
อ่า
อ่
พี่
เหมือนเรามีภูมิ
า
เลือกเป็นอย่างนั้นดีกว่า
ต้านทานแล้วเนาะมีภูมิต้านทาน
ใช่ค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบอันเนี้ยเราเห็นไม่ได้เราเห็นอันเนี้ยไม่ควรเพราะว่าจิตจะตกแล้วก็เอาออกดีกว่าออกไปจากชีวิตแล้วไม่มองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไม่มีใครเตือนใหม่หรอแบบว่าไม่ต้องเสพแล้วแล้วจะเสพไปมันก็จะแบบเออ
เยอะเลยค่ะมีกระชากมือถือออกจากมือก็มีค่ะ
อ่าที่แม่เราแม่เรา
เออ ก็คือแม่เรานั่นแหละเนาะ
แม
คุณนักข่าวคน
่
เราแล้วแม่ยังกระชากอยู่ไหมทุกวันนี้คือถ้าเรา
นั้น
กระชากค่ะ
เห็นถ้าเห็นปฏิกิริยาเราก็คือเขารู้เลยใช่ไหม
กระชากค่ะกระชากค่ะคือทุกคนรอบตัวใหม่รู้ว่าใหม่แบบ อันเนี้ยเนี่ยแค่ขนาดตอนเนี้ยใหม่ยังไม่รู้เลยใหม่ควรจะเรียกตัวเองว่าใหม่หรือดาวินะ
อ่า
อ้าว
อ่า
อ่ะเราไหนๆเราก็เปิดแล้วเลยคนก็บอกว่าเออไม่ควรเรียกใหม่ว่าอะไรเราจะให้พวกพี่เรียกว่าอะไรดี
เออเราเอาสบายใจเราเลย
ใหม่ก็ไม่รู้อ่ะเรียก
เออ
เออ
คนคนนั้นที่มีปัญหามาถามสิ
เรีย
<laughs>
ใหม่
กเรียกอะไรไปก็ยังเป็นมันเป็นเรื่องอยู่
ใหม่ก็ไม่รู้คือเอาจริงๆบอกว่าเป็นคนที่ไม่ได้เข้มแข็งมากค่ะอะไรก็เขวได้อ่ะดังนั้นแบบว่า
อืม
ใจเย็นใจเย็นนะทุกคนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออขอทีละเรื่อง
ขอทีละเรื่องแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนเรียนรู้ที่จะปรับใจกับเรื่องต่างๆที่มันเข้ามาแล้วใช่ไหมคะพวกคอมเมนต์อะไรต่าง
ขอทีละเรื่องขอทีละเรื่อง ก็ใหม่ดาวีเนี่ยค่ะก็เรียนรู้มาเยอะมากค่ะ
เอาให้ครบเลยนามสกุลด้วย
เออ ใจ
ๆนามสกุล
เมื่อกี้
ใจดีกับน้องใหม่หน่อยเนาะ
ด้วยจะมีนามสกุลด้วยนะ
เรียกสองชื่อไปเลยแล้วกันนะชื่อหนูไหนๆก็เป็นชื่อตัวเองแล้วนะคะ
เออ
เออ
ไม่
ก็คือ
มันมีคอมเมนต์ไหนที่จิ๊กหัวใจไหมคะที่แบบอ่านเจอแล้วแบบรู้สึกแบบเจ็บปวดมากอะไรอย่างเงี้ย
มีสิ
<laughs>
มี
โมเมนต์นั้นบอกว่าอะไรคะ
เอาอะไรดีอ่ะ
มันออกสื่อไม่ได้หรอมันรุนแรง
มีอย่างเช่นบอกว่าสวยเกินไป
อ๋อ เขาชมหรือเปล่าวันเนี้ย
สวยเกินไป
เอออันนี้ชม
แล้วมันเจ็บ
รักหรือร้าย
เออ เข้ากับละครเลย
ช่วยใจดีกับน้องใหม่หน่อยเนาะ
เซอร์ไพรส์จริง
รักหรือร้ายอย่างเงี้ยมาแบบโอ้โหจี๊ดมากเลย
เออ
ค่ะแล้วก็พูดต่อด้วยนะว่าช่องวัน31 สองทุ่มครึ่ง
อ๋อไม่มาค่ะไม่ต้องพูดชื่อค่ะ
ไปมาด้วยค่ะ
ไม่มาด้วยวันนี้ฝากพี่ๆส่งเทปไปถามด้วยนะคะ
เอาไม่มา ได้ค่ะ
เขาดูไลฟ์อยู่
ทำไมไม่มา
โอเค อ่ะ
อ่ะใหม่เราคิดไหมอ่ะเพราะใหม่โดนอย่างนั้นเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์นะคิดจะฟ้องร้องหรือแบบจัดการกับพวกนี้สักทีไหม
เคยเจอหนักกว่านี้มาด้วยนะอันนี้
อืม
อืม
ก็คือเป็นอีกหนึ่งมรสุมชีวิตที่แบบเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้ได้โตขึ้นไปอีกค่ะ
ค่ะ
คิดจะฟ้องไหม คิดจะฟ้องไหมหรอมีคนแนะนำเยอะมากค่ะแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะตอนนี้ยังไม่ทำอะไร
นิ่งไว้ก่อน
เออแต่เส้นของความรับไหวมันจะอยู่ที่ตรงไหนหมายถึงว่าความรุนแรงของคอมเมนต์ต่างๆอืม
แต่ตอนไหนไม่รู้ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำ
สำหรับเรื่องนี้คิดว่ามันยังรุนแรงไหมสำหรับเรา
เออ
ฮะ
ใช่
คิดว่าเรื่องนี้มันรุนแรงสำหรับเราไหม เพราะมันเหมือนแบบมันหลายวันติดกันเหมือนกันนะ
คื
เออ
อรู้สึกว่ารุนแรงไหมช่วงแรกค่ะทุกคนพอเกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันรุนแรงมาก
มาก
มากๆค่ะไม่ตลกเลยค่ะไม่แบบ
อืม
ไม่ใช่เรื่อง
ไม่มองเป็นเรื่องขำนะ
ที่วันนี้มายิ้มได้ค่ะ
อืม
แต่พอเวลามันผ่านไปเราตกตะกอนแล้วเราก็ได้ปรึกษาได้คุยกับคนรอบข้างแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีสติแล้วเราเอาอารมณ์แยกเนาะ
ค่ะ
แล้วเรามาดูสติดูความจริง สิ่งที่ความจริงที่เราเป็นนะคะแล้วเราก็เดินหน้าต่อไปได้นี่นา
อืม
อะไรคือความจริงมันเรารู้อยู่ในใจอะค่ะ
อืม อืม
ใช่แล้วคนรอบข้างเรารู้นี่ว่าความจริงคืออะไร
อืม
แค่นั้นก็คือจบแล้วค่ะใหม่ก็ดี
ก็คือแสดงว่าถ้าแบบเป็นความคิดเห็นอะไรที่มันเกินเส้นของความจริงในอนาคตก็อาจจะมีพิจารณาอีกทีหนึ่งไหมเรื่องแบบฟ้องร้อง
คือใหม่ก็ได้ข้อมูลมาเยอะนะคะว่าการที่เหมือน <laughs> ใหม่มีเพื่อนแล้วคนรู้จักเยอะมากในวงการนะคะที่ฟ้องคอมเมนต์หรือฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ใช่มันปรึกษาได้
ได้ง่ายอ่ะเออ
ง่ายง่ายมากอะทุก
อ่าอ่า
แต่คือดาวิก็เก่งที่ยังไม่อยากฟ้อง
คน คือก็ยังไม่ดำเนินการอะไรค่ะแต่เรียกว่าทุกๆคนรอบตัวหลังบ้านแล้วก็ทุกคนก็จะเก็บแคปมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็มีเก็บรวบรวม
ก็ถือว่า
เก็บไว้ก่อน
ข้อมูลไว้อยู่
เก็บไว้ก่อน
มันสามารถทำอะไรได้
อืม
ทุกอย่างมันสามารถทำได้อะค่ะถ้ามันล้ำเส้นเกินไปแต่ว่าคืออย่างหนึ่งคือใหม่ก็ควรจะมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณวันนี้ยังไม่ทำอะไรค่ะ
สถิติที่เก็บสะสมไว้มีคนไหนที่ซ้ำๆเดิมๆชื่อเดิมๆหน้าเดิมๆบ้างไหมครับ
สืบบางอย่างใหม่
นี่ ฉันชอบรอยยิ้มเธอ
ต้องเจออย่างนี้ต้องเจอใช่ไหมแสดงว่ามี
มันก็คือที่จริงแล้วมันคืออย่างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้คำแนะนำว่าถ้าเราไปฟ้องเนี่ยมันจะใช้เวลานานแล้วสิ่งที่เราเรียกร้องคือสมมติเงินอย่างเงี้ยเราเรียกร้องเงินหรือเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราไม่ได้ เขาก็ไม่มีเงินให้มันได้แต่คำขอโทษ
อืม ใช่ อืม
ช่อดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เสียเวลาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องดูหลายๆอย่างอะดูหลายๆอย่างว่าถ้า ด่าแรงมากอย่างเช่นด่าครอบครัว ด่าไปถึงอนาคตด่าคุณแม่ ด่าแบบ
กระทบชีวิต
อะไรที่
อืม
มันเกินไปอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ความเป็นจริงอะนะคะพวกที่ติแล้วไม่ก่อเนี่ยอันเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะแต่ณวันนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
อืม
ไม่อยากบอกอะไรกับคอมเมนต์ที่เข้ามาก่อกวนเราบ้างอะค่ะ